ประเด็นเรื่องชั้น 14 เนี่ยดูเหมือนว่าพรรคเพื่อไทยจะดูแคลนไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นหนึ่งในนักร้องที่ถามหาความกระจ่างของชั้น 14 แล้วผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้จะว่ายังไง วันนี้เขาหยิบยกหลักฐานสำคัญที่จะมาไขความกระจ่างในรายการเราวันนี้ด้วยนะครับพบกับแขกรับเชิญของเราครับ ขอต้อนรับคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสนครนายกครับ สวัสดีครับคุณชาญชัยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ยังเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นอยู่ครับเป็นอยู่
ละครับ
เอาละวันนี้เราขอสองประเด็น
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือประเด็นที่ว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะมีความผิดหรือไม่
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือทักษิณจะมีสิทธิ์ได้กลับเข้าคุกหรือไม่นะคะอ่ะเอาประเด็นที่หนึ่งก่อน การที่คุณทักษิณได้ออกจาก ราชทัณฑ์เข้าไปที่ โรงพยาบาลตำรวจเลยในวันแรก และได้อยู่ตลอด180 วัน จนพักโทษ
ครับ
อันเนี้ยคุณชาญชัยคิดจะเอาโทษอะไรยังไงกับเจ้าหน้าที่ไหม
ถ้า เราไม่ต้องไปคาดการณ์แต่ว่าผมได้ยื่นเรื่องศาล ยื่นเรื่องให้ศาลวินิจฉัยเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2566 ถามว่าพฤติกรรมของกรมราชทัณฑ์ตั้งแต่วันรับตัวคุณทักษิณมา
ครับ
ในคำร้องนะครับ
ครับ
ทั้งหมดอยู่13 หน้า
วันนี้นำมาด้วยนะฮะ
ก็จะบรรยายรายละเอียดทั้งหมดเข้าไปให้หมดว่า
ครับ
มีพฤติกรรมการกระทำอย่างเก่าเนี่ยมีใคร แบบกว้างๆไม่ลงรายละเอียดตัวบุคคลมาก จนกระทั่ง นำตัวคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาล แล้วมันล่วงเลยมาถึง 3-4 เดือนแล้ว
ครับ
ว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ย มันขัดต่อกฎหมายวิอาญา แล้วก็ กฎหมายที่กรมราชทัณฑ์อ้างถึงคือพรบราชทัณฑ์ปี 2560 อ้างมาตรา 7 ออกโดยกฎกระทรวง โดยรัฐมนตรีเซ็นว่ามาตรา 55 ก็มีโรค2โรคคือเกี่ยวกับโรค ติดเชื้อกับโรค เรื่องเกี่ยวสติ พวกนี้นะครับ ไปอยู่โรงพยาบาลไปอยู่นอกเรือนจำได้ ผมก็ยกเอา2ประเด็นนี้มาถามศาลว่า ทั้งข้อกฎหมายกับพฤติกรรมที่ทำเนี่ย ทั้งหมดชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ศาลท่านก็ตอบมาบอกว่าศาลฎีกาแผนกอาญาของนักการเมือง ออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดไปแล้ว ก็ออกหมายจำตั้งแต่วันที่ 12 ไปแล้ว การบังคับโทษและการอนุญาตให้ผู้ต้องหาเข้าไปรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์
ถ้างั้นเขาก็ไม่ผิดสิ
อะไร นะฮะท่านเขียนอย่างนี้ดีกว่าว่าโดยบทกฎหมายเนี่ยกรมราชทัณฑ์ก็มีหน้าที่รับนักโทษไปแล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเป็นอำนาจหน้าที่กรมราชทัณฑ์อันนี้ไม่ใช่หมายความว่าศาลบอกไม่ผิดเป็นหน้าที่ที่กรมราชทัณฑ์ต้องบริหารตามกฎหมายศาลก็เขียนต่อว่าปัญหาว่าเจ้าหน้าที่ ของกรมราชทัณฑ์ปฏิบัติชอบโดยกฎหมายหรือไม่
อือฮึ
ไอ้ตรงนี้แหละคือศาลชี้มาให้เห็นเลย
ค่ะ
ศาลชี้ไม่เห็นว่าไอ้ที่ผมบรรยายฟ้องบรรยายร้องเรียนเข้าไปทั้งหมดเนี่ย ไปดูซิมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ แล้วตอนนี้เป็นประเด็นใหญ่ละ
อันนี้คือจุดตั้งต้นว่าทำผิดกฎหมายอาญาในการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ใช่ตอนนี้ศาลท่านไม่ชี้ทีแรกให้เรากลับไปดูอีกทีว่า
ใช่ไหมฮะ
ไอ้ที่ไปทำกันเนี่ยตามที่เราร้องไปเนี่ย ชอบด้วยกฎหมายไหม ที่พอ กรมราชทัณฑ์ไปออกพรบปี60ไอ้นี้ก็เขียนบังคับไปเลยว่า เอ้ยคุณจะไปออกอะไรขัดต่อประมวลกฎหมายวิทยาไม่ได้นะก็ถ้าว่ากฎหมายวิทยาเนี่ยมันชั้นเหนือชั้นอยู่เหนือชั้นกว่า
อืม ชั้นเหนือกว่ากฎกระทรวงใช่ไหมคะ
เหนือชั้นกับพรบด้วยฮะ กฎหมายวิทยาเนี่ยใหญ่กว่าพรบราชทัณฑ์ปี60ด้วย ถึงได้มีมาตรการว่าห้ามไปออกกฎกระทรวงใดๆเนี่ยไปขัดเพราะเนี้ย
ที่ขัดจากข้างบนนี้
ไอ้ข้างบนนี้ก็เหมือนกับรัฐธรรมนูญนะ
อืม
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญคุณจะไปขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ทั้งหมดล้มหมดเลย
อืม
ถือว่าเป็นโมฆะหมดเลย เขาเขียนเอาไว้เงี้ยชัดมากเลย ตอนที่เขาออกมาปี60สมัยท่านเอกพลเอกประยุทธ์นะเพื่อป้องกันไม่ให้
ค่ะ
ไปใช้อำนาจของกรมราชทัณฑ์โดยพลการ
แสดงว่านี่ผิดตั้งแต่แรกแล้วการส่งตัวนายทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจก็ไม่ได้ขออนุญาตศาล ใช่ไหม ใครๆก็รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นเอาตรงนี้ก่อนและยังปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแปลว่าทั้งราชทัณฑ์และโรงพยาบาลด้วยหรือเปล่า
ตอนแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะตอนที่ทำเรื่องไปถามศาล ว่าเขาขอหรือไม่ขอเพราะว่า <coughs> อะไรก็ไม่รู้ไม่ยอมพูดไม่ยอมจ้า ปกปิดข้อมูลหมดเลย
อือฮึ
สุดท้ายดีที่สุดคือผมต้องการรู้ว่า ศาลจะตอบข้อกฎหมายยังไง
ครับ
ดีที่สุดคือทำเรื่องถึงศาล
ครับ
ถามท่านเลยว่าไอ้ที่มันทำอย่างเงี้ยมันผิดหรือมันถูก ท่านก็ในความกรุณาก็ตอบมาเป็นลายลักษณ์อักษรอันนี้คือคำเหมือนคำพิพากษานะ คำสั่งนี่เหมือนคำพิพากษา แล้วก็ชี้มา พอฉบับที่สองนี่ผมสงสัยข้อกฎหมายแล้วก็เลยถามตรงๆว่าที่ท่านสั่งมาครั้งแรกเนี่ย ท่านไม่มีเขตอำนาจในการไปลงโทษเจ้าหน้าที่ถ้าทำผิดต้องไปศาลอื่นเราต้องไปยื่นให้เรื่องศาลอาญาทุจริตไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการผิด156 157ความผิดของเจ้าหน้าที่ไปเอาตัวออกมาจากอะไรเนี่ยไปช่วยส่งเสริมไปทำผิดต่อหน้าที่ไปว่ากันอีกศาลหนึ่ง
ครับ
สุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจทำหนังสือไปฉบับหนึ่งถามท่านว่าไอ้ข้อกฎหมายเนี่ยไอ้มาตรา246เนี่ย ผมไม่พูดถึงเรื่องการเอาตัวออกไปเรื่องอะไร เพราะกรมราชทัณฑ์ให้ข่าวอย่างเดียวว่าคุณทักษิณป่วย
อืม
ถ้าขังแล้วจะ ถึงแก่ชีวิต อ้างหมออ้างอย่างนี้แล้วก็มาแถลงข่าวให้พวกเราฟัง ไอ้เราก็ฟังแต่ไอ้คนป่วยมันก็ต้องไปรักษา
อืม
ไอ้นี่ไอ้รักษาเนี่ยกฎหมายทั่วในกฎหมายเนี่ยคนทั่วไปไม่เคยนักกฎหมายก็ไม่ค่อยได้ไปเรียนแตะมาตรานี้ เพราะมันเป็นเรื่องอำนาจศาล เป็นเรื่องของการบังคับคดีและอำนาจศาล มันไม่ใช่เป็นตัวบทบัญญัติอื่นๆอยู่ในหมวดที่6แล้วเป็นเรื่องที่ศาลจะใช้อำนาจศาล เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้เรียนเป็นผู้พิพากษาไม่สอบในเนี่ยจะไม่ค่อยได้แตะนี่เลย ตอนเราเรียนวิอาญาเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้แตะ
อย่างอะไรนะมาตรา246ที่ว่าศาลมีอำนาจในการเรียกไต่สวน
มาตรานี้เท่าไหร่ ไม่ฮะ คืออย่างนี้ ในมาตรา246เนี่ยเป็นมาตราเดียวที่ศาลออกหมายจำคุกไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วปรากฏว่า หนึ่ง เกิดวิกลจริต
วิกลจริต
ในกฎหมายเขียนเลยห้าม ให้ญาติเดิมทีเนี่ยเป็นอำนาจศาลด้วยก่อนเมื่อตอน247กว่าออกมาจนกระทั่งมาแก้2551ให้ญาติมีส่วนเรียกร้องขอต่อศาลว่าที่ศาลสั่งไปเนี่ยพ่อฉันแม่ฉันญาติฉันเนี่ย
วิกลจริต
วิกลจริต ศาลรับเรื่องเสร็จปุ๊บก็ต้องให้กรมราชทัณฑ์กับอัยการเนี่ยเอาตัวมาไต่สวนพอศาลไต่สวนเสร็จปุ๊บผมไม่ได้อันนี้ เอาไปรักษา รักษาก็เรียกว่าการทุเลาโทษ ทุเลาโทษคือเอาไปบำบัดซะก่อน
แล้วอย่างนี้คุณทักษิณไม่เข้าเกณฑ์อะไรเลยเหรอครับ
เข้า ข้อ2ถ้า ปรากฏว่าศาลออกหมายจำคุกไปสิ้นสุดแล้ว มีความเสี่ยงที่ถึงกับชีวิตเขียนไว้ตรงนี้มันก็ไปตรงกับหมอให้ความเห็นว่า ถ้าคุณทักษิณเนี่ยรับมาได้3
ทักษิณเสี่ยง
ชั่วโมงแล้วอาการหัวใจจะวายไอ้ดูไอ้นี่กับลูกเขียนก็ไม่ใส่
นั่นแหละฮะ
เอาเป็นว่าเสี่ยงต่อชีวิตล่ะ
ครับ
เสี่ยงต่อชีวิตแล้วจำเป็นต้องออกจากโรงพยาบาลหมอรักษาที่โรงพยาบาลผมดูรายละเอียดแล้วที่เราเก็บเรายังไม่ลงไปรายละเอียดนะเพราะตอนนี้เก็บจะส่งให้ศาลใหม่
ครับ
ว่า เขาพูดว่าอะไรไว้ ไอ้ตอนมาแถลงข่าวแถลงยังไงตอนรับตัวมา และไอ้ตอนที่ไปบอกว่าเอาคุณทักษิณไปเนี่ยมันเกิดโรคอะไรทันด่วนขึ้นมา
ค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ หมอใหญ่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจพูดว่ายังไง มันไปตรงกับข้อ2พอไปตรงข้อ2ปุ๊บขบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอำนาจ ผมถึงถามศาลอำนาจของกรมราชทัณฑ์หรืออำนาจศาล
อ่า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 
ศาลถึงได้ถามไอ้ศาลก็บอก ศาลเขาเลยบอกว่า ไม่ตอบว่าอำนาจศาลนะแต่ศาลบอกว่า ได้พิเคราะห์เห็นว่า กรณีไม่ปรากฏมีการขอทุเลาโทษ
อื
ก็คือศาลว่ามันเป็นอำนาจศาลแต่มันเขาไม่ได้
ม
แต่คุณแม่เดินขอ
ขอเลยไม่ต้องไปใช้มาตรา246ไม่ได้ขอใช้ก็เลยไม่ต้องใช้มาตรา246เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเรื่องอื่นที่ทำเอกสารอะไรมาทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับว่า ให้เราไปดูรายละเอียดว่าถ้าจะเอาให้ไต่สวนอีกทีเนี่ย ใครมั่งที่เป็นคนไปทำ
อืมเอาล่ะ
ให้ขัดไต่246นี่
เราเห็นจุดเริ่มต้น
ทั้งหมดทำไป 3 ครั้งแล้วใช่ไหมคะ
2 ครั้ง
เอา 2 ครั้ง
ครับ
แต่นี้ถ้าทำไปอย่างเงี้ยมัน ถ้าจะถามว่าอะไรให้มันรอบคอบ คนที่ตอบดีที่สุดคือศาลไม่งั้นเราจะพูดกันไปข้างนอกไม่ศาลยังไม่รู้เรื่องเลยว่าไอ้ที่ทำไปถึงเนี่ยศาลก็ถือว่าไม่ขึ้นถึงศาลศาลจะไม่รู้เรื่องด้วยแต่นี่พอไปถึงมือศาลปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าอาจารย์จะสงสัยอย่างเอ๊ะแล้วผมอยู่ๆผมไปถามได้ไง
เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันต่อแล้วหลักฐานคุณทักษิณที่ว่าไม่ได้ป่วยจริง จะปรากฏ เมื่อไหร่จากนี้ เราจะรู้กันต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราหาคำตอบกันต่อในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ